สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นอนหัวก็เตือนพี่น้องมื้อนี้นางเอกเสียดเมนูไก่
ไก่ทอดกรอบ
ทอดกรอบพี่น้องเอามาคอยติดตามครับผมเขาก็มีสามอย่างนี่แหละพี่น้อง มีซอสเกาหลี
ใส่ลง
มีนี่ละสามอย่างนี่ละเอาใส่ลงไป
ใส่ เอา พอพอพอ
ใส่นิดเดียวลายดอกพี่น้อง
ใส่สายเติบนี้มันจะได้สี
จะได้สีสันเนาะ
พอพอพอเออ
ซอสเผ็ดเกาหลีพี่น้อง
เออ
โอเคโอเค
พอ
คอยติดตามไก่ทอดกรอบพี่น้อง
ไก่ทอดกรอบทั้งตัวนะจ๊ะนะจ๊ะ พอ
มองพี่น้องฝนตกไหลว่างันครับผมเขามาเฮ็ดอยู่ในห้องสตูดิโอบิ๊กหอยนี่ละบัดนี้ใส่หยังก่อนนางเอกมักแล้วแล้ว ใส่แป้งเนาะ
เออเต้
เทแป้งลงไป เอาบัดนี้ เดี๋ยวพี่เอกจะไปเตรียมน้ำมันก่อนเด้อ
ไปไปโอเค พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเลยบัดไก่ทอดทั้งตัวกรอบๆ กับพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ยไก่บ่มีหัวเด้อมื้อนี้งวดนี้แต๊ดๆหัวบ่มีพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องไก่เสร็จแล้วเสร็จแล้วเผือกแป้งเบิ่งพี่น้องกิ๊ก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  สูตรบิ๊กหอยคนบ้านเทศว่าไปลูกสาวขายเมืองอุดรมาติดตามว่ามันสิกรอบสนั่นเมืองปานใด คลุกแป้งเสร็จแล้วต่อไปเป็นการทอด ดูพี่น้องดู ผ่านไป5 นาทีแล้วพี่น้องเบิ่งเหลืองอลาม ครบ10 นาทีแล้วพี่น้องมาพลิกมาพลิก โอ้โห เดี๋ยวได้พี่น้อง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค รออีก10 นาทีข้างนี้ได้พี่น้องอีก10 นาทีเจอกัน แล้วพี่น้องเบิ้งเจ้าขึ้นบ้านนี่ โอ้โห เสร็จแล้วพี่น้อง เบิ่งเหลืองๆกรอบๆพี่น้อง คอยติดตาม เดี๋ยวจะไปรอกินกับซีดอีก <laughs> มาเบิ่งพี่น้อง เฮ็ดซีดกินกับไก่ เบิ่งซีดพี่น้อง ซีดแบบเกาหลีพี่น้อง แบบเกาหลี ซีดเฮาเสร็จแล้วเด้อพี่น้อง เบิ่งความยืดของมัน อี เสร็จแล้วพี่น้อง
พบกับการกินบัดนี้พี่น้อง ไก่กับชีสฮ้อนๆ ชีสฮ้อนๆ เหนียวๆ เอานางเอกลุยเฮา โอ้โห ก็ฮ้อนแท้ ปาด เบิ่งขาพี่น้อง สิกินให้เบิ่งเด้อบาดนี้พี่น้อง เบิ่งชีสเนี่ย อื้อหือ อลังการ ปาด ยืดๆ พี่น้อง บุ้ย
ฮ้อนเด้อ เบิ่งพี่น้อง คือสิฮ้อนแท้เนาะ ยืดๆ เต็มปาก
โอ้ ชีสยืดๆ พี่น้อง คุณนะพี่น้อง ไปละ ปิดไฟไว้ก่อน มันฮ้อน อื้อหือ
กรอบ
คุณนะพี่น้อง
แซ่บๆ
ปีกพี่น้อง ปีก คุณนะ ปาด ยืดเป็นกิโล ลองไปเฮ็ดกินกันเด้อพี่น้องเด้อ สูตรบิ๊กหอยกรอบลั่นสนั่นเมือง
ลุยลุย โอ้โห เอา บ่ถืกเลย
ปาด พี่น้อง พี่น้อง เบิ่ง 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 ยาวเป็นกิโล แซ่บ แซ่บ โคตรแซ่บ ลุย ลุย นางเอก โชว์ให้พี่น้องเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ ปาด โอ้ย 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 มายืดคักแท้ ลองเบิ่งกันนะ ลองเบิ่งกันนะ ปาด พี่น้อง ลอง ลองคือนางเอกก่อน ปาด พี่น้อง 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 ปาด พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเอ้ย โพดโพด เอ้า อื้อหือ โคตรแซ่บ กิน กินนางเอก จวด จวด ปาด กินนะ พี่น้องป้องปาย เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ย ปาด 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 มันยาวฮอดเมืองไทยบ่เนี่ย
อื้อหือ
เปิด พี่น้อง โอ้โห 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 เด็ดมันดอกก่อน โอ้โห ฮ้อนเด้อนางเอก
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
บ่แซ่บจั่งใด กินหมดเป็นโตแล้ว ต้องแซ่บแล้วเนาะ
ใส่ซอสก่อน
สิพอแล้วไปเฮา อิ่มแล้วเด้เนาะ อิ่มแล้วพี่น้อง ยังอยู่หน่อยหนึ่ง บิ๊กหอยกับนางเอกก็สิขอลาไปก่อนนะครับ บัดนี้ฝากคลิปไว้เด้อครับผม ขอมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บิ๊กหอยนำแน่ สำบายดีจากบิ๊กหอยคนบ้านๆ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า